สวัสดีจ้า น้ำยามนะปลายนาสตูดิโอจ้า วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ก่อนที่จะมีการออกอากาศจ้า อะไร แรกๆเลยมาหาครูบาอาจารย์จ้า ได้พินพญานาคครับ ลูกศิษย์ลูกหาพินซิ่งเสดิร์ดตุ้มพินซิ่งเสดิร์ด มาบูชาครับ นี่ขับด้วยสัญญาณ ไวไฟ จากตู้ แบตเตอรี่จ้า แล้วก็ตรงนี้ <laughs> ไมโครโดน ไมโครโดนจากสตูจ้า ขับด้วยมิกเซอร์ยามาฮ่าตัวเล็กๆน่ารักน่ารักไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ใช้เพียง power bank ตัวเดียวสองตัวเหลือเฟือนะครับ กล้อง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  นี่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  Sony แซด วี อี สิบ ครับ เป็นตัวขับภาพ ผ่านไปหาโทรศัพท์ออก Facebook ด้านหลังก็เป็นเพจสะท้อนแสงครับ เพจสะท้อนแสงถ้าเป็นคืนก็ใช้ไฟ มอนิเตอร์ครับนี่ตัวขับเพลงครับนี่ iPad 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 ทิวไผ่ทิวไผ่ ปลายนาสตูดิโอจ้าดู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  อืม อากาศนั่ง เป็นเพื่อนหน่อไม้ <laughs> นะครับนี่แหละคือปลายนาสตูดิโอที่หลับที่นอนกันจ้า สวยไหมสวยไหมบรรยากาศไหม